สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเสื้อตัวเดิมเลยนะครับกับตอนที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดู ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่า วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะทำคลิปพูดถึงน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 แล้วก็เป็นคามิโอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นด้วยนะครับ ถามว่าทำไมผมถึง ทำ คลิปน้อง2ตอนติดเลยเนี่ยถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินหน่อยๆก็คือ ก็น้องเป็นคามิของผมผมจะทำเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเอาแบบเหตุผลที่ดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ น้องปิ๊งเนี่ย หลังจากหายไปหลายวันใช่ไหมครับน้องกลับมาไลฟ์เมื่อวันก่อนแล้วก็ มาไลฟ์ต่อเนื่องกันเลย2วันติดๆเพราะฉะนั้นถ้าน้องไลฟ์ ต่อเนื่อง2วันติดๆได้ ผมในฐานะที่คามิน้องอยู่เนี่ย ผมก็จะเขียนบทความให้น้อง2วันติดๆจะทำคลิปให้น้อง2วันติดๆเช่นกันนะครับ แล้วก็เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ ไลฟ์ของน้องปิ๊ง ครั้งล่าสุดเนี่ยแหละนะครับที่น้อง ก็มาไลฟ์หลังงาน เขาเรียกว่า งานเปิดตัว MV ซิงเกิลใหม่นะครับซิงเกิล Sunset Kawaii นั่นเองที่ น้องก็ไปร่วมงานด้วยก็คือเขาไปร่วมงานกันทั้งวงแหละ30คนนะครับแต่น้อง ซิงเกิลเนี้ยน้องไม่ได้มีรายชื่อติดเพลงหลักเพลงรองใดๆเลยน้องก็จะ ไม่ได้แต่งชุดไปร้องเพลงโชว์แต่อย่างใดนะครับก็ใส่ชุดไปเวทสีน้ำเงิน เดรสน่ารักน่ารักเห็นแล้วชอบมากๆเลยอะนะครับแบบโอ้อยากไป เห็นน้องแบบตัวจริงเสียงจริงมากๆเลยอะดูขนาดดูอยู่ทางบ้านยังรู้สึกเลยว่าแบบ ชุดที่น้องใส่น่ารักดีนะครับตอนนี้น้องโตเป็นสาวและสวยมากๆนะครับแล้วก็ พอเปิดตัว MV เสร็จเขาก็จะมีกิจกรรมไฮทัชแล้วก็ขายของใช่ไหมครับ น้องก็อยู่ร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็น้องก็บอกว่างานเนี้ย น้องได้ พบเจอแฟนคลับหน้าใหม่เพียบเลยนะครับแล้วก็แฟนคลับหน้าเก่าด้วยที่แวะเวียนเข้ามาพูดคุยกับน้องเข้าไปเจอน้องนะครับซึ่ง น้องก็บอกแหละว่าจะพยายาม ทำให้ทุกคนที่เข้ามาหาน้องมีความสุขให้ได้มากที่สุด นะครับซึ่ง ผมเนี่ย ในงานเนี่ยผมไม่ได้ไปนะผมอยู่ที่บ้านเสียดายไม่ได้ไปเสียดายและเป็นหลายงานเลยที่แบบพลาดไปนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้เจอน้องปิ๊งเนี่ยผม สัมผัสได้เลยว่าน้องพยายาม ทำให้ผมมีความสุขมากๆจริงรวมถึงแฟนคลับทุกคนที่เข้าไปหาน้องด้วยนะครับในส่วนของคนอื่นไม่รู้มาแชร์กันได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมขอแชร์ประสบการณ์ที่ได้ไปเจอน้องปิงตามงานต่างๆก็แล้วกันนะครับนำมา รวมอยู่ในคลิปนี้นะครับอ่ะมันก็จะมีงานหลักๆ4งานที่ผมได้ไปเจอน้องอยู่บ่อยๆนะครับงานแรกเลยก็คือ งาน จับมือนะครับอันนี้อาจจะรวมไฮทัชด้วยไปเลยนะครับก็คือ อ่ะผมมาไปหาน้องไปตั้งแต่แบบ น้องยังไม่รู้จักเลยว่าผมเป็นใครนะครับ คือเราก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดที่น้องต้องรู้จักใช่ไหมครับก็คือไปเป็นแบบแฟนคลับหน้าใหม่ที่เข้าให้หาน้องไปเจอน้องครั้งแรกงานไฮทัช ของCGM48 ตอนนั้น Melon Juice มาโปรโมทที่ยูเนียนนะครับก็ เข้าไปบอกน้องว่าแบบพี่คามิหนูนะแล้วน้องก็แบบไม่ได้ยินก็เอื้อม โน้มตัวมาใกล้ๆตอนนั้นยังมีไอ้พวกแผ่นกั้นอะไรอยู่เลยแบบโอ้ ว้าว หัวใจจะวาย <laughs> นะครับหลังจากนั้นก็เป็นงานจับมือที่เขารวม สิ่งหนึ่งสิ่งสองนะครับมาจับมือที่กรุงเทพนะครับทั้งเชียงใหม่เมลอนจูดรวมจับที่กรุงเทพ ผมก็เข้าไปหาน้องอีกครั้งตอนนั้นก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับแต่ว่า อ่ะก็ยังไม่ได้แนะนำตัวอะไรอย่างเป็นทางการเนี่ยก็สัมผัสเลยว่าถ้าเราเข้าไปหาน้องปิ๊งเนี่ย เราได้รับความสุขจากน้องกลับมาแน่นอนนะครับเอาง่ายๆแค่ดูแบบ ดูหน้า ใสๆของน้อง ยิ้มมีเขี้ยวของน้องแก้มยุ้ยๆของน้องแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วจริงๆนะแล้วก็ได้พูดคุยกันก็โอเคแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาได้แบบ รู้จักกันจริงๆจังๆเนี่ยก็เป็นในช่วงของ งาน Two Shot Single อัลบั้ม Waruta People นะครับที่น้องมาร่วมงานด้วย แล้วก็ผมก็จองบัตรเข้าไปถ่ายกับน้องมันแน่อยู่แล้วเพราะว่าเราคามีน้องแล้วก็อยากถ่ายรูปคู่กับน้อง ใช่ไหมครับแล้วก็โอ้วันนั้นน้องมาชุดสวยเลยเดทหวานๆดูหนาวๆสีขาวมีถุงมือหมี นะครับพอเข้าไปเนี่ย ผมก็แบบ ไม่ได้กะว่าจะแบบ เจอเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเนี้ยนะอย่างที่ผมเคยบอกไปด้วยความที่ผมแบบไม่ค่อยได้แนะนำตัวกันให้น้องได้รู้จักเท่าไหร่ว่าผมชื่อเสียงเรียงนามอะไรยังไงใช่ไหมครับ แต่ว่าอ่ะพอเข้าไปใน Two Shot เข้าไปเจอสิ่งที่น้องปิงพูดกลับมาเลยก็คือพี่ Fight for your dream ได้ใช่ไหมคะผมก็แบบ โว้ว โอ้ แบบตกใจเลยอ่ะคือแบบเอ้ยน้องติดตามช่องผมอยู่หรอติดตามเพจผมอยู่หรอก็แบบเอ้ยวันนั้นรู้สึกแบบดีใจมากๆจริงๆนะครับแบบ มีความสุขนะครับนั่นแหละน้องทำให้ผมมีความสุขมากๆนะครับหลังจากนั้นก็ พอกลับมามีงานจับมืออีกที ที่กรุงเทพนะครับก็เข้าไปหาน้อง น้องก็ถามเลยว่าแบบ ปกติน้องเรียกผมพี่ไฟบอยดีมน้องถามผมเลยว่าพี่ชื่ออะไรนะครับผมก็เลยบอกน้องไปว่าชื่ออ้ำก็แบบ น้องก็อยากรู้จักผมเนาะอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแบบ มีความสุขมากๆเลยอ่ะนี่คือสิ่งที่แบบ member เขาให้เราแบบใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของเราผมก็รู้สึกดีมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นคนคุ้นเคยกันแล้วนะครับก็จะมีงาน ใหญ่อยู่งานหนึ่งก็คืองาน CGM48 Fan Meet นะครับที่เขาจัดที่เชียงใหม่ นั่นก็คืองานแรกเลยที่ผมเดินทางไปเชียงใหม่เพื่อไป หาน้องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เคยไปเชียงใหม่เพื่อไปงานต่างๆของ CGM เลยแต่ว่างานนั้นคือมันเป็นงานแฟนมีตงานใหญ่ของวงผมก็แบบ ต้องไปแหละต้องไปนะครับไปให้ได้เลยแล้วก็ ไอ้ก่อนไปไม่กี่วันเนี่ยก็มี โปรโมทขึ้นมานะครับว่าน้องปิ๊งได้แสดงละครซีรีส์ นะครับเรื่องอะไรนะเซลนะครับก็ ทำให้ผมแบบ มีเรื่องไปแซวน้องแล้วนะครับเพราะว่าไองานแฟนมีตก็ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตอย่างเดียวก็มีช่วงเล่นเกมตอนเช้าด้วยนะครับก็ไปรอซื้อบัตรรออะไรกันแล้วก็ มีโอกาสได้เข้าไปเจอน้องนะครับก็ได้ไปคุยกับน้องไปแซวน้องว่าแบบโอ้แอบไปเล่น ละครไว้ตอนไหนเนี่ยนะครับน้องก็ตอบมาหนูเก่งไหมล่ะหนูแอบมาตลอดเลย <laughs> หนูทำเก่งไหมล่ะปิดความลับได้อะไรเงี้ยก็แบบ ก็ฮาดีนะครับแล้วก็วันนั้นก็ เข้าไปหาปิ๊งบ่อยมากเลยในบูธนะครับก็มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ช่วงโชว์ช่วงอะไรก็ มีความสุขน้อง แสดงคอนเสิร์ต ตามโชว์ต่างๆอ่ะน้องทำเต็มที่ตลอดนะไม่ว่าจะเป็นโรดโชว์หรือว่า คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยปิ๊งเต็มที่เสมอเลยนะครับหรืออย่างงานจับมือเองปิ๊งก็แต่งชุด แปลกๆ <laughs> ชุด อะไรมาแบบจัดเต็มมาตลอดอ่ะหรือว่าจังเก้นล่าสุดเราก็เห็นกันใช่ไหมครับว่าน้อง แต่งเต็มยศมากๆตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครั้งแรกแต่งเป็น เด็กดอยเนาะ เด็กชาวเขาคราวนี้ก็มาแต่งเป็นชุดโกชุดผีอะไรเงี้ยแบบโอ้ปิ๊งเขาแบบเต็มที่ทุกสิ่งเพื่อ ให้แฟนคลับมีความสุขมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงที่น้องหายไป นานๆผมก็แบบ ใจมันหวิวเหมือนกันนะ <laughs> แบบเอ้ยน้องไปไหนนะครับแล้วก็พอน้องกลับมาอีกครั้งในงานจับมือ เจอกันครั้งล่าสุดที่งานจับมือที่กรุงเทพ น้องก็ยังคงเป็นปิ๊งที่สดใสเหมือนเดิมนะครับก็เดาว่าน้องไปชาร์จพลังแล้วก็กลับมาสร้างความสดใสให้ แก่แฟนคลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ลืมบอกไปอีกหนึ่งงานนะครับก็คืองานมัตสึริเนี่ยที่ต้องบอกว่า โอ้โหปิ๊งเต็มที่จริงๆนะครับพูดไปตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วว่า น้องเต็มที่มากๆกับเนื้องานนะครับในส่วนการ บริหารบูธก็ เต็มที่สุดๆเลยนะครับแล้วก็ตอนเจอกับแฟนคลับเองน้องก็ ให้ความเป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆนะครับอย่างผมก็ไปซื้อของกับน้องเนี่ย น้องก็ ทักทายผมคุยกับผมดีเลยครับผมก็แซวไปด้วยว่า จำพี่ได้ไหมเนี่ยน้องก็บอกว่าอุ้ยจำได้ไงไปลืมพี่ลงอะไรเงี้ยนะครับก็แบบ มีความสุขนะครับที่ทุกเวลาที่ได้เข้าไปเจอน้องๆน้องปิ๊งในแต่ละครั้งนะครับน้องจะ สร้างความสุขให้แก่ ผมได้เสมอและผมก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยน่าจะ ได้รับความสุข กับน้องปิ๊งมาอย่าง เต็มเปี่ยมทุกครั้งเวลาที่ไปเจอน้องปิ๊งไม่แพ้กัน นะครับแล้วก็ ไลฟ์เมื่อวานตอนจบเนี่ยน้องก็แบบโบกมือ bye bye แฟนคลับนะครับซึ่ง น้องก็ถามด้วยว่าแบบทุกคนโบกมือมาด้วยนะโบกมือจริงเปล่าอะไรเงี้ยขอบอกผ่านตรงนี้เลยแล้วกันว่า พี่โบกมือผ่านกล้องไปให้หนูจริงๆนะแล้วก็ ตอนที่หนูเศร้าอะไรเงี้ยตอนที่หนูร้องไห้ในไลฟ์พี่ก็เอื้อมมือไป ลูบหูหนูลูบหัวหนูปลอบใจหนูอยู่ตลอดเช่นกันนะก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้องปิ๊งพี่ เต็มที่กับหนูตลอดแหละนะจ๊ะจนกว่า ก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้หนูไปเรื่อยๆจนสุดเส้นทางเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ